เขาจับไม่ได้ โอ้ยสายมันตึงลูกต้องเอาอย่างนี้ด้วยอ่ะ พันไปหมดแล้ว ใจคอจะไปไหนเนี่ย <laughs> เป็นไรอ่ะ เฮ้ยไม่โทรลูกแม่โหลเขาหน่อย เดี๋ยวหมอตีหมอตี เดี๋ยวหมอตีนะเก็บดีๆเก็บดีๆไม่ใช่ของเล่นอ้าววางให้ดีๆเลยตรงที่ของมันอยู่ตรงไหน มันก็ไหล มันไม่ใช่ลูกวางให้ตรงวางให้ตรง ดูมันฉลาดดิ ไหลดีถ้าหงายแม่งเลยเขา เอาออก เดี๋ยวโดนแม่ตีเลย เล่นได้แต่ห้ามเอาเข้าปากรู้ไหมคะมันสกปรก ไม่กดไม่กด